เหนื่อยนิดหน่อย
เหนื่อยนิดหน่อย
ครับผม
โอ้โหวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับ
วันนี้ทำให้ลูกพี่สำเร็จแล้วนะเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วนะ
ครับผมก็ ครับผมก็เกินก็เกินคาดหมายอยู่
ก่อน โอ้โหปกติแล้วเนี่ยมวยรอบนี้เรามั่นใจยังไง ตอนที่เข้ามาสมัครตอนแรกเลย
ก็ยังห้าสิบห้าสิบเพราะว่ามีแต่ตัวตึงทั้งนั้นครับ
แล้ว เอาไว้แล้วรอบ ใช่
อ๋อตอนนั้นเนี่ยคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
จะรอนการเจ็ด
ตัวเต็งตัวเต็ง
ครับ
เรามานี่คือกระดูกอ่อนกับเพื่อนนะเรามากระดูกอ่อนกับเพื่อน
เออ
แต่วันนี้ก็ดีใจกับน้องเพราะตั้งความหวังว่าเพราะบอกน้องเขาทุกวันเลยบอกว่า
ครับ ครับ
มีสิทธิ์เลยเพราะคือการต่อยของเขาถือว่าเออกระดูกคืออ่อนแต่ว่าถือว่าสดนะสด
นี่คือหัวหน้าค่ายนะครับ นี่หลัง
อืม
ถึงชนะมาแล้วสิบสี่สิบห้าไฟต์แล้วก็
เกมนะครับ
ครับ
ถือว่าสดแล้ว ไม่แพ้ใครคิดว่าน้องเขาน่าจะแข็งแกร่งจริงๆนะเพราะก็ตั้งใจซ้อมครับน้อง
ครับ ครับ
ครับ
ก็ตั้งใจซ้อมมาก
ไฟต์นี้ตามเกมนี่วางยังไงครับ
ผมบอกเลยบอกว่า พอเข้ามาออกศอกเลยก็ทำตามที่ผมสั่งทุกคนเลยนักมวยจะนำตามสั่งไว้ดีมากเลยถือว่าโอเคนะครับ
ครับ อืม
ก็ขอบใจน้องก็มากเลย
ครับผม
ดีใจกับน้องเขาด้วยนะครับ ก็น่าจะได้เงินแสนสองแสนเข้ากระเป๋าไปแล้ว
อ่าตอนนี้อาชีพเท่าไหร่อะพี่
นะครับ วันนี้ก็ได้จากผมก็ค่าสอบด้วยวันนี้ก็ท่านผมก็ให้สี่หมื่นนะครับ ตัวคนเดียว
วันนี้บอกว่าถ้าเกิดทำเพื่อสู้แตกได้จะให้รางวัลอะไรครับ
ก็ให้ให้รวมไปแล้วให้คือให้หมื่นหนึ่งรวมทั้งหมดสี่หมื่นนะครับ
ครับผม
ครับผม
โอ้นี่เป็นอัดฉีด
นะครับ
เออสมมติสมมติ
ที่ค่อนข้างจะ
อาชีพก่อนต่อยอยู่แล้ว
ว่า
แปลกนะครับ
สมมติว่าถ้าเกิดได้แชมป์อ่ะ ได้แชมป์นี่มีอะไรให้น้องครับ
ถ้าได้ ได้แชมป์ก็ก่อนต่อยก็ต้องสี่หมื่นห้าหมื่นเป็นเรื่อง
โอ้โห
ให้เขาอยู่แล้วก่อนต่อยให้กำลังใจเขา
มีรถไหมมีรถไหม
รถนี่เขาได้อยู่แล้วครับนี่ครับเขาก็บอกไฟนี้ก็บอกว่าขอรถเลยก็ได้รถขึ้นแล้วนะ
โอ้ โอ
ไม่ต้อง
ครับ
้
ดาว
โอ้ไม่ต้องดาวเลยนะปกติจ่าเจเนี่ยปกติก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
ครับครับไม่ค่อยเห็น
ไฟต์นี้ไฟต์นี้เนี่ยคือมั่นใจขนาดต้องต้องมาต้องมา
มั่นใจมากต้องมาเพราะมั่นใจเลยต้องมาครับ
น้องเลย
มั่นใจน้องเขามากเลย เพราะผมจะไม่ค่อยมาครับงานเยอะนะ
อืม
ครับ
ครับ
โอ้
ผมเอา
ครับผมครับผม
ก็ฝาก
อ่ะ
ติดตามเลย
วันนี้ก็แล้วกันว่าใครไปจองรถภายในอาทิตย์นี้นะครับก็ฟรีทุกอย่างเลยนะครับนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ เช็คประวัติได้แล้วก็ขับรถกลับบ้านได้เลย
ครับ โอ
โอ
นะครับเออ้ประวัติดีแล้วขับรถกลับบ้าน
โอเค
โปรโมชั่นพิเศษ
ได้เลยนะครับ
ครับผม
จากจ่าเจตรถสวยครับ
ใช่ไม่ต้องใช้เงินไปชี้รถเลยรถมากมีถึงสี่ร้อยคันนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะติดต่อจากเจตที่เบอร์ไหนอ่ะบอกได้เลยครับ
ศูนย์แปดหกสามห้าห้าเจ็ดแปดเก้าสามครับ
ครับ ครับผมรถสวยจากเจตเนาะ
ใช่ใช่
โอเค
อ่าครับยินดีนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
สวยจ้าเสียยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับ